หอมข้าวเหนียวร้อนๆ
สปาหน้าค่ะ ผู้ใดแบบมักรสแบบว่าสิออกหวานนิดหน่อยเพิ่นก็จะใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ
ตอนนี้คือขัวได้ที่แล้วครับผม
จิ้มแล้วได้พี่น้องบาดนี้ ดึงเบอร์มะกรูดนำ โอ้โหคือฮ้อน
ฮ้อน มาแล้วครับ
สลิดบับๆก่อน
อึ๊บมันนี่อึ๊บ นี่อึ๊บ
เออมันเพราะว่าเวลาเทนี่เอง
อึ๊บไก่
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ไปเก็บใบกะเพรามาค่ะ ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันซะอยากอ้าง มันแตกใบแล้ว <laughs> ต้นชมพู่มะเหมี่ยวของทราย คุณพ่อที่เพิ่นมาเยี่ยมเราแหมเพิ่นบอกว่าให้เอาอั่นน้ำส้มสายชูกับซันไลต์ผสมน้ำมาหดเออเพลี้ยมันก็ตายอีหลีอยู่ค่ะ
ได้ผลเลยแม่นบ่ครับทราย
แม่นค่ะแล้วใบมันก็แตก
เอออีหลีครับทราย
นี่ค่ะที่จริงมันสิมีโตเพลี้ยอยู่ทางใต้ใบนี่มันก็ลดลงหลายอยู่เดะค่ะ ทรายเพิ่งหดเมื่อวานนี้ค่ะ
เอา น้ำส้มสายชูผสมกับไอ้
น้ำส้มสายชู1ช้อนซันไลต์1ช้อนแล้วก็ใส่น้ำ1ลิตร
กำจัดเพลี้ยเนาะทรายเนาะ
ค่ะเดี๋ยวอีกจัก3-4-5มื้อสิมาฉีดอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมอ้าวไปทางไหนน้อไอ้ดิน <laughs>
เก็บดีๆนะจ๊ะแผงไข่นะ
เจ้าบ่ต้องมาบ่ายน้องข่อยเลย
แม่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เก็บไข่ค่ะ
ถ่ายรูปออกกล้องบ่ได้นะ
ใช่
เบิ่งค่ะผงชูรสเฮือนนี่
ให้พี่รถพ่อหน่อย
พอดีเพิ่งไปซื้อของ ใส่ในครัวเรือนค่ะประจำเดือน
ประจำเดือน
ปาดผงชูรส <laughs>
กินโดนอยู่
สวัสดีครับ
น้ำไม่อาบเหรอครับ
นอนตื่นไหม
นอนแล้วก็ตื่น
แน่แน่เล่นจูตัวเองทำไม
สวัสดี
มันดีนะวะ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้พอน้อยว่าละ ทับไก่ให้ลูกสาวเอ็ดอัน อึบบ่ลูกแม่นบ่ตำ
ครับพ่ออึบครับพ่อ
นี่แต่ว่าอึบอึบอับอับไปซะนี่
<laughs>
ไหว เอา ซื้อแปลกๆแต่เก่าก็ว่ากลั่นไก่เนาะพวกเมื่อมันมีซื้อว่าอึบคุกคิก
อึบอับอับ <laughs>
ไก่ไต้น้ำ หลายเฮ็ดได้หลายอย่าง
หลายสิ่งหลายอย่าง
ลาไปดึงผลอเมื่อเช้านี่
ตัวนี่ ไก่ขึ้นเหลืองงามเลย
ไก่
ลาดึงผลอเมื่อเช้า
โอ้ไก่ก็งามดีครับ
ซื้อมาเมื่อเช้าเด้ครับพี่น้องเลยเอาตู้เย็นเย็นเย็นจัดมื้อนี้มันมีได้แสงแดดจนเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เป็นไก่หิมะเสย โอ้ โหเหลืองหุยๆเลยพี่น้องเอ้ย คันแนวนี้แซ่บแท้แน่นอนไก่ ฟักไก่ลูกสาวเอ็ดอึบเหมือนกันนะนี่แต่ว่าอึบอึบ บะคือซื้อแปลกนะ เดี๋ยวออกชิ้นก่อนเด้อพี่น้องออกปีกออกแข้งออกขาซะก่อน
จำสูตรบ่ได้ต้องเบิ่งในกระถิน
เอาตอนสีใหญ่ๆใหญ่จักหน่อยเนาะ แม่นบ่ใส่เอาตอนสีใหญ่ๆบ่ลูก
ฮะ ต้องเบิ่งสูตรก่อน
โคโลเคเดจักหน่อยพี่น้องยังได้จับแฮน ห่วยหมอล้อได้อยู่ได้ใส่ <laughs> จากพี่น้องห้องวัสเลอดอน
บักอลอ
ขนาดใช้อันผ่านในกระถินหน่อยใช้ยังว่าบักออรอเนาะ
<laughs> พอน้อยห้องแต่มาออล้อมัน โอ้มันแข็งซอยลงแล้วเนาะ <laughs> เรื่องห้องมันเศร้าคือแข็งคักเนาะ
ตับแข็ง
ว่ามันก่อน น้ำแข็งเอารถพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาทนี่ เป็นหน้าที่ของลูกสาวบาทนี่จัดการ
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรบ่ได้อีหลีบ่ครับ
เปิดเบิ่งในกระถินหน่อยบางอย่างนี่ค่ะ
ว้ายคือว่าจั่งซั้นเนาะ
เพราะว่ามันเป็นแบบ ปกติใส่เฮ็ดแต่ไก่ไต้น้ำเนาะค่ะทีนี้พอมาอึบจั่งซี้ใส่ก็งงๆว่าใส่ต้องใส่น้ำบ่จั่งซี้แหม ซอยตะไคร้นะคะ ใส่หลายๆ มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า ค่ะ อันนี้ใส่
ข่าคือบ่ค่อยเหลืองแก่ปานใดไส
แต่ว่าก็ข่าเหลืองนั่นล่ะค่ะ
ออกเขียวๆใบตองใบอ่อน
พอดีพ่อเพิ่นรื้อต้นมันค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะซอยใบมะกรูดใส่ตำนำจักหน่อยค่ะ
ตัวที่มันเขียวมันอยู่ทางเทิงก็รู้
เฮ็ดบ่ถูกสูตรบ่สรุป สิตำเด้อค่ะบัดตานี้ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้มันละเอียดเข้ากัน ใบมะกรูดใบกะเพรานี่ทรายก็จะตำใส่นำจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพื่อความหอมที่แบบลึกซึ้งอะ
ลึกซึ้ง
ถึงก้นบึ้งของหัวใจ นี่ค่ะเอาตำไปพร้อมกันให้เบิดเลยค่ะนี่ค่ะหอมแดงกระเทียม พริกแห้ง ลืมค่ะลืม พริกไทยเม็ดนำค่ะนิดหน่อยบ่ได้ใส่หลายคักย้านมันฉุนเกินไปย้านแม่กินบ่ได้ หืม
ไอ้อ๋อม
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
ไอ้อ๋อมมีไม่แอน
ไปลง
ไอ้อ๋อม
ไอ้อ๋อ
อ่ะ
ไอ้อ๋อม
เอากะที่บ่
สวัสดีอีกรอบจ้าเอาลงเลยมัน
เอา
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ
มันโตแล้วเนี่ยสวัสดีกล้องก่อนเอาลงสวัสดีกล้องก่อน
จุ๊บด้วย เออ
สวัสดีครับ
ไปขึ้นรถกลับบ้านไป
สวัสดีครับเฮ็ดพะเลอกินเนาะมื้อนี้สนะ
โอ้ย เอ็ดไก่เอ็ดไก่เอา
เอา
ไก่เป็นตาแซ่บแท้สนะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เพิ่นติดเกมเศรษฐีครับผม
ได้ตังค์กี่ล้านวันเนี้ย
ซื้อเด็กหน่อย
ฮะ
บีม
ถือดีๆลูกมันจะคว่ำ
โอ
บ๊าย้บายก่อนไอ้ดินบ๊ายบาย
ย
บาย
ก่อนบ๊ายบายเยี่ยม
ขาเขาชี้แล้วบักละ
เยี่ยมจุ๊บ
นั่งดีๆ <laughs> ปวดหัวลูกหลาน ไปบ้านแล้วค่ะ
ใส่ข้าวก้อนครับผม นึ่งข้าวสุกเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้แพ็คปลาแดกขายให้พี่น้องค่ะ ปวดแอวบักอย่างคัก ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวใกล้สิได้กินแล้วเด้อค่ะ หรือว่าจะบางคนอาจจะได้รับไปแล้วค่ะ
อื้อหือ
เนี่ยตั้มต้องทำอย่างนี้นะจับหม้องนี้ได้มันบ่ร้อน
<laughs>
เคยเห็นอยู่เด้อตำเฮ็ด
เอา <laughs> สเต็ปต่ำเนาะ
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แล้วค่ะ แล้วก็สิเทลงนี่
<laughs>
เอาก็กระจัดกระจายไปทั่วทีปทั่วแดนโอ๊ยเป็นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มค่ะ
เว้าดีเว้าดี
ได้ทีแล้วเอาใหญ่
<laughs> บ่นวดให้เด้ตอนแรกอะ
เอ้ดีอยู่ดีอยู่
หอมข้าวเหนียวร้อนๆ
สปาหน้าค่ะ
อันนี้มีแต่ข้าวมาเลยแม่นบ่ครับไส้
แม่นค่ะเพราะว่ามื้อนี้เราหมู่เรากินข้าวหมดติ๊บ ว้ายๆๆๆ บางคนถ้าแบบว่าซีเรียสเรื่องแบบว่า ให้อายข้าวมันหมดคักคักเพิ่นก็สิบ่ทันได้ปิดฝาติบข้าวเดะค่ะ แต่ทรายน่ะมักปิดมันจั่งร้อนร้อน
ใช่ครับยกหม้อหนึ่งขึ้นมาเบิ่งหน่อยครับ
จับฉลากได้เบอร์13ค่ะ
ชื่อไผนี่ครับ
บ่มีชื่อค่ะตอนนั้นมันเขียนเลข13เพราะว่า
อ๋อ
สอยดาวได้
<laughs>
แต่ตอนนี้มันลบแล้ว
ต้องได้เขียนชื่อพ่อน้อย นี่ครับเมนูมื้อนี้เราคืออึบไก่เด้อครับพี่น้อง
ไก่ไก่ไต้น้ำสูตรลัดค่ะ
แม่นครับมันก็เฮ็ดสไตล์แบบหลักการคล้ายๆกับ
อึบไก่ขลุกขลิกไก่ประมาณนี้อะค่ะ
แต่ว่า
เอิ้นหลายหลายแบบ
แต่ว่าแบบว่าเฮ็ดใส่หม้อนึ่งนี่มันเป็นเสน่ห์
มันจะระอุค่ะ ทรายพิสูจน์แล้วตำ
ที่สุด
เหตุผลที่เพิ่นเฮ็ดใส่หม้อนึ่ง
ครับ
มันจะระอุความร้อนแล้วมันจะเป็นไอน้ำหลายกว่าหม้อธรรมดา
อ๋อแล้วมันสิเฮ็ดให้เนื้อมันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
มันจะนุ่มแม่นค่ะ
อืม
นี่คือพิสูจน์จริง
ขออภัยหลายๆตำแหลกเกินไปครับ
โอ้ อยากโชว์
<laughs>
โซ่เพิ่นเฮ็ดได้
เอาบ่ได้อยากโซก็ตำให้ดีๆนี่ล่ะ ก็คือบ่ญ้องแหน่
อุ๊ย <chuckles> ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นพริกแกงละเอียดขนาดนี้เลยเธอ
เรียบร้อยครับผมปรุงรสด้วยอันดับแรกเลยคือเกลือครับ
แม่นค่ะ
เกลือบ้านดุงครับผม เมนูนี้ถึงเราจะปรุงบ่เป๊ะแต่ว่าเราสามารถ
ซิมได้ค่ะ ซิมได้
ซิมแล้วก็เติมเข้าทีหลังได้ครับผม
เพราะว่าตอนที่ อั่น โอ๊ย
รสดีนี่คือมันคือแฉะคักแท้ครับทราย
มันไม่แฉะนะ มันเป็นก้อน เพราะว่ามันฝนตกไหมคะ
ครับมันถูกฝนบ่ครับ
แม่นค่ะ อันใส่ขวดแก้วใส่ก็บ่ค่อยสะดวกปานใดไหมคะอันนี้ใส่
มันสิแตกเนาะ
โอเคอยู่
อันนี้คือผงนัวครับผม ใส่จั๊วะลงไปครับได้การ
อย่าให้แผ่ว <chuckles> ทรายสิบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะ เพราะว่า อั่น ทรายรู้สึกว่ามันจะบ่เข้ากันกับใบกะเพราปานใด
โอ้โยโย่เบาๆเด้อน้ำปลาเรา
แม่นค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งเกลือ น้ำปลา รสดี ซึ่งมันมีแต่ความเค็ม ถ้าผู้ใดแบบมักรสแบบว่าที่ออกหวานนิดหน่อยเพิ่นก็จะใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ อย่างเช่นพ่อปู่ทราย
แล้วแต่สายเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นจะใส่น้ำกระเทียมดองนำ
บางหม้องก็สิมีหยังว่าไอ้ซอสหอย
แม่นแม่นค่ะ
ของ วัยรุ่นน่ะสินิดหนึ่ง
ใส่บ่
พอ
ตำอยากใส่บ่
พอบ่ให้มัน บ่ครับต้องขอแบบ
อ
รสชาติ original
อริจิ ออริจินัล
ช่วงนี้ใส่เป็นแม่ครัวครับผม หน้าเพิ่นก็งามครับผมงามมื้อนี้
ดำ ดำค่ะ บอกเลย
เพราะว่าใส่เสื้ออาร์เซนอลนะครับพี่น้อง ช่วงนี้อาร์เซนอลนี่เป็นจ่าฝูงครับผม
อ้ายมนตรีบอกว่าอิหยังเกาะ ฝากบอก เออ ทรายลืมบอกตั้ม มื้อนั้นขี่รถกายเรือนเพิ่น เพิ่นบอกว่า
ครับ
ฝากบอกลุงตั้มเด้อว่าระวังหนาวว่าซั้น
<laughs>
คือหนูขิงมันใส่ชุดอาร์เซนอลนะหนาวแล้วหนาวแล้วระวังหนาว
เออ
ทรายก็งง
<laughs> คืออาร์เซนอลเล่น3แมตช์ชนะ3แมตช์เก็บ99แต้มเป็นที่1ของตารางครับผม
ไป
ไป
เตรียมน้ำล้างครกไว้จักหน่อยค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอ้พ่อซื้ออั่นของบุญมาพันดวงมาใส่บ่ครับพ่อ
แหน่ลูก สบู่เยื่อไผ่สิงหลิงเพิ่นนะ
<laughs>
เพิ่นว่า ระงับกลิ่นกาย
เออ
ก็หอมดีของเพิ่นอยู่
แล้วยาสีฟันแอนตาเซนล่ะครับพ่อ
โอ้
แม่น่ะไปซื้อยาสีฟันค่ะ
เราใช้มา3ปีแล้วเด้
ก็เลย ซื้อสบู่มาลอง ฟังวิทยุซุมื้อนี่แบบ
บุญมาพันดวงครับผม
ไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้
<laughs>
ได้ฟังเราก็ว่าโอเคอยู่แต่เราเคยเจ็บแฮวก็เป็นหูปดีขึ้น
อืม
หลายเท่า
ยาสีฟันแอนตาแซน สบู่ซึ่งหลิง แล้วก็ สาหร่ายหยังเหรอครับไส้
น้ำสาหร่ายแดง
น้ำสาหร่ายแดง
ที่ปนดี
มีท่านโฆษณาเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นมาจาก
<laughs>
เออโฆษณาต้องเข้าแล้วนะ
บัวเพิ่นบ่ได้มาจ้างเฮาเด้ครับไส้เพิ่นดังอยู่แล้ว
บอกค่ะ
<laughs>
อุดหนุนกันค่ะ
ครับผม เป็นสีสันเพิ่นให้ความสุขความบันเทิงกับเฮาเนาะครับเนาะ
อันแล้วแบบมัน
เพิ่นมี
ฟังวิทยุมันมีเรื่องตลกตลกจั่งซี้นะคะ
แม่นครับ เฮาก็อุดหนุนสินค้าเพิ่น ช่วยเพิ่นครับผม อุดหนุนเพิ่นล่ะครับบ่ได้ช่วยเพิ่น
เอาไก่มารวนกันค่ะ
เอ้าเฮาสิอึบอยู่แล้วเป็นหยังเฮาคือต้องรวนครับไส้
ใส่มาแบบให้มันหอมมากๆ
อ๋อคือก่อนสิเติมน้ำคือสิให้เนื้อมันได้กลิ่นของสมุนไพรก่อน
ค่ะ
ก่อนจะเฮาจั่งสิเติมน้ำ
ถ้าผู้ใดบ่อยากอันนี้ก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมแล้วก็ปิดฝาถิ้มไว้ก็ได้ค่ะ
ก็จบเลย อ๋อ
แต่ว่าเรามักสูตรนี้เราพิสูจน์มาหลายสูตรแล้ว
ครับผม สูตรรวนก่อนนี่คือได้การ
แม่นค่ะ
พี่น้องครับระหว่างนี้ทรายกำลังขัวไก่ครับผม นี่พามาชมบรรยากาศ ลานหลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม เมื่อนี้ตอนเช้าตอนเที่ยงนี่ฝนตกรินลงมาปล่อยๆครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายเสียงเขียดเสียงกบฮ้องเต็มทงเต็มทาอยู่ครับผม
คิดไปคิดมาค่ะ รู้สึกอยากได้ความแบบฉ่ำ โอเค
ใส่ซอสหอยเข้าไปมันก็ได้ความหอมแล้วครับทราย แต่ว่าใส่จักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง
แค่นิดเดียวค่ะ
หอมใบกะเพราอีหลีเด้ หอมแบบ
ค่ะรวนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
ตอนนี้คือขัวได้ที่แล้วครับผม อาจจะบ่ได้ขัวให้มันแห้งคือจั่งแบบว่าเราเฮ็ดแบบเมนูอื่นเนาะครับเนาะอันนี้ขัวมันหอมๆครับผม เติมน้ำล้างครกลงไปครับน้ำที่ตำสมุนไพรล่ะครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้พอเลยครับต้องเติมน้ำเปล่าเพิ่มไปอีกครับ
พอให้มันแบบว่าขลุกขลิกขลุกขลิกอะค่ะ
กะว่าไก่มันสุกนี่ให้มันแบบพอมีน้ำจ้ำพอมีน้ำซดจักหน่อยหนึ่งครับผม
อร่อยค่ะ จะปิดฝาไว้เด้อค่ะ ถ้าเบิ่งฝาหม้อก็น่ารักน่ารัก ต้องเอาที่มันแบบว่าปิดแนบสนิทเด้อค่ะแบบอย่าให้มันฟิวเพราะว่าไอน้ำมันจะได้แบบอันนี้ในนี้ค่ะ
ทีนี้ก็รอครับผม แล้วก็ซิมแล้วก็เทกินได้ <laughs> คือไห้แล้วครับ
จามค่ะ ตอนนั้นหวั่นไหวเลยบางอย่าง
โอ้ยหอม
แอบดูไหม
บ่ครับ แต่เซอร์ไพรส์รอบเดียวเลยครับ หอมอีหลีครับ
โอ้เก็บดอกไม้บูชาพระหันก็แล้วพี่น้องอันนี้ก็เอาไปเสื้อน้ำรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่นำครับ
มีกล่องนมเนาะ
วันศีลวันพระครับพี่น้อง เขียวน้อยกะ สีป้ายเขียวน้อยกะให้อยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัย ยามไปหาอยู่หากินกับมัน หาเงินหาทองมัน นะ คำคูณ
โอ้ บ่ได้นี่ครับผมมาชมบ้านแม่ปางครับพี่น้อง <laughs>
หกหน่อยลงนิดนึง นี่ค่ะ ตอนนี้ ปลาร้าตอนรวมแล้วก็ปลาร้าปลากระดีของเฮานี่มีพร้อมจำหน่ายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในแฟนเพจหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ
ใส่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับกระปุกใดเป็นแบบใด
ตัวนี้จะเป็นปลาร้าปลากระดีค่ะ เป็นสติกเกอร์สีฟ้าเนาะนี่ค่ะ กระปุกของเฮาก็เป็นแบบ นี่ค่ะ เป็นฝาคือจั่งกระปุกแจ่วแมงดานะคะ พี่น้องซื้อไปตัวเนี้ยปลากระดีมันจะเป็นโลละ150บาทเนาะค่ะ ราคาค่อนข้างแพงเพราะว่ามันหายากเนาะ พี่น้องซื้อไปก็พี่น้องก็จะได้กระปุกนำค่ะ ไปฮอดก็ตัดถุงแล้วก็เทใส่กระปุกนี้แล้วก็ปิดฝานี้ไว้ค่ะ ดึงฝานี้ถิ้มเนาะ เวลาถิ้มก็เก็บดีๆเด้อค่ะ เดี๋ยวมันไปถิ้มทั่วทีปบาดมือ
อันนี้กระปุก150เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ1กิโล ส่วนตรงนี้เป็นปลาร้าตอนรวมตัดหัวค่ะกัน1กิโลคือกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกิโลละ100บาทค่ะ เป็นกระปุกเหมือนกันเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ค่ะ
ครับนี่ครับเฮารออยากขายมาจะโดนแล้วแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ถึงเวลาครับผม
คือจะต้องเอาเป็นปลาแดกที่มันแบบว่าเป็นขวบปีจั่งซี้ไหมคะ
แม่นครับปลาแดกที่มันเป็นงามๆแล้วเฮาจั่งสิเอามาขายได้ครับ
มันจะได้นัวๆแบบบ่คาวอิหยังซี้เนาะค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เนาะครับเนาะ
ถามว่ามีคนถามเข้ามาว่ามันเค็มแรงบ่คือมันก็เป็นรสชาติ คือปลาแดกมันก็มีความเค็มเนาะค่ะ มันก็จะเป็นความเค็มนัวรสชาติบ้านๆทั่วไป แต่ว่าก็คือมันจะบ่มีกลิ่นคาว เป็นปลาแดกที่หอมนัวตวงใส่ แกงใส่อ่อม หรือว่าใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะปลาร้าปลากระดีส่วนมากพี่น้องเพิ่นก็จะซื้อไปใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะ
พี่น้องครับที่จริงผมบ่อยากขายราคานี้เลยครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้ต้นทุนมันสูงครับผม <laughs> กระปุกก็แพงอิหยังก็แพงโอ้ยพี่น้อง
บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวต่างให้พี่น้องได้กินไป
ครับผม
นัวนำกันค่ะ ความนัวไม่ปราณีใคร อันนี้ก็ใส่กระอึบไว้ประมาณจัก10นาทีค่ะ โอ้ ระวัง
โอ้ โอ้หอมจริงครับท่านผู้ชม ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับ
เห็นบ่ล่ะจ้ะ
เห็นครับผมชัดแจ๋วเลยครับทราย
นี่ค่ะน้ำมันก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวพอเบิ่งนำ รุ่นนี้พอน้อยเอ็ดนี่เป็นเด้อพี่น้องมีแต่ลูกสาวเอ็ดเป็น
<laughs> อันนี้ก็ได้มาจากพ่อปู่
หอมเถอะวะ
เดี๋ยวสิหอมยิ่งขึ้นไป
โอ้เบิ่งหลักสูตรมาจากพ่อรุ่นบ่
จ้ะ
ได้การเลยหอมห่วย เขาก็ต้องซื้อหม้อหนึ่งอย่างเดียวมัน
เอาฝาหม้อมาปิดอบ ถ้าใช้หม้ออย่างอื่นก็ได้พอแต่ว่าหม้อนึ่งมันจะมีความระอุแล้วก็ไก่มันจะเปื่อยนุ่มดีกว่า
โอ้ มันกระทัดรัดเนาะแล้วก็เป็นหม้อที่ฮ้อนไว
แม่น แม่นค่ะ
มันเป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลสก่อน
บ่เกี่ยวแต่หมายถึงว่ารูปทรงมัน
โอ้มีเกี้ยวเดียว โอ้รูปทรงองค์เอวมันเนาะ
ที่เฮ็ดให้มัน
พอน้อยเอ็ดนี่เป็นแล้วพี่น้อง ก็เลยเบิ่งยามลูกสาวเอ็ด ฮะมันเก่งคนละอย่างมั้ง
นี่
เอาซ้ายก็ยังลาบงัวเป็นคือพ่อเลย
เสิร์ช เบอร์กะเพราลงไปแล้วก็เรามาซิมแล้วได้พี่น้องบ้านนี้ ซึ่งเบอร์มะกรูดนำ โอ้คือฮ้อน
ฮ้อนขนาดนี้ครับ
อ๋อพอได้อยู่แล้ว
โอ้
เออมัน
<laughs> ไอมันพุ่งขึ้นมาเลยครับ
มันย่างลงไปเลิกเด้
แบบ ขนอยู่นิ้วซ้ายเนี่ยหายหมด
หอมป่านนี้ว่ามันละพอดีนะ
ตำว่ามันสิพอดีครับพอแต่ว่าออกสีๆครับ
แม่นอยู่นี่ล่ะใจ
คิดว่าครับ
แม่ก็อยากลำน้อยหน่อยอยู่ ต้อง
พอดีเป๊ะเลยเด้อลูก เฮาท้าพี่น้องสุดยอด
ว่า
เดี๋ยวเราปรุงเลยได้ป่ะ
ขอลองทดสอบไม่นะครับพ่อ
โลโลโล สวัสดีครับพี่น้อง
อ้าว <laughs> มื้อนี้บ่มีลีลา
เสียงดังบ่ลูก
ดังอยู่ครับพ่อ
บ่
มาแล้วครับ
สลิดบับบับก่อน
อึ๊บมื้อนี้อึ๊บ
เออเออ
นี่อึ๊บ
เออมันอึบเพราะว่าเวลาเทนี่เอง <laughs> หมดแล้วบ่พอ
อึ๊บไก่
อ๋อน้ำแช่ไว้เลยเด้อ เอาแบบเต็มหม้อเลยอะ
อู้ใช่
ได้เลย
เต็ม10กับใหม่15เลยครับเนี่ย
สำยังบ่ซิมเลย กินผัก
หอมดีเนาะลูก
อาหารจานเดียวครับ
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้แฟนครับ FC ทุกมองทุกบอนโอ้ยไปเลยยาย
โอ้แม่งคือหลายแต่ใจเอ้ย แม่งเท่าเอ้ย
บอกว่ามันแมงเฮาคอ <laughs> คอเซอร์ซะเนาะ
ยากเนาะแม่งหลายก็เป็นปัญหาชีวิต
คนน่ะ เพราะว่าฝนสิเซาตก
คืออย่างละเปื่อยดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่งหลายๆ
ลองเบิ่งเพาะ ฮ้อนเด้อ
เย็นๆบ่เท่าเปื่อยบ่
แซ่บพี่น้อง
แม่หาซอยแหน่ เนี่ย
ครับ
บ่ให้หาซอย
มันมีอยู่บ่ใจ
พ่อบอกว่ามี
คำเขาไหม
เข้าจานแล้วเนาะ
คุณใหญ่
<laughs> จะเอ็ดเลย
สุดยอดพี่น้องแซ่บดี
โอ้ย เบิ่งนะตาม แสดงใส่เสาโศกมากเลยใครบอกเอาโลดแซ่แตก
ต้มมัน
แรงดันมันแฮง
เครื่องปรุงมันแห้งแล้วเฮาดีตัวลูก
บ่อยากกินแบบไข่ๆ ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย <laughs> แซ่บ ขอนะจ๊ะ
พอ ถามฟัง
เอาเลยลูก
ถามฟัง
แล้วก็จัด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 
เพราะว่า
อย่าจมแปะจมแปดได้แล้ว <laughs> กินก้นมัน
เอาคนเด้อ
เครียดแต่บ่ปาก
มีทางชม นั่นบ่
อร่อย
มากันเล่นเกมเศรษฐี
ไม่ไป ไม่ไปบ้านน้องบ่
มาเหรียญนี้จังไม่ตก
เปิดกล้องแล้วบ่ลูก
ครับพ่อครับ
อันเสียงห้องแทดๆมีแม่นเผื่อได้ครับพี่น้องเขียดบักแอน้อย ผู้ไทยเพิ่นก็ว่าเขียดน้อย
เข้าไปก้านได้บ่เนี่ย
โอ้ยมันมีหลายมันห้อง 2-3 ตัวเลาะเงามะม่วงนี่แหละครับไม่ได้อยู่ไกล มันฝนแห้งเมื่อวานนี่เด้
อ๋อเลาะนี่บ่ครับพ่อ
แม่นลูกเด้เสียงจะมองเงาโมงเฮา
โอ้เผ็ดอ่ะ
นี่แล้วมองมันแสบเลย
อืม
บัดนี้มา
ค่ะผู้ใดมักแบบ
จุ่มน้ำจังหน่อย
สายจวดกะว่านพริกขี้หนูลงไปนำค่ะ
โอ้โห คือพร
จำน้ำแซ่บ
ขีดกับบักดินฟ้าเราตรงไหน
แม่นไอ้แม่ว่า จำน้ำมันเสียบ ให้ว่าใส่เสียนให้แม่
สงสัยลืม
พอมักเด้อ
<laughs> อุ้ยวันนี้วันพระน่ะ เลยบ่อยากตัวแม่ <laughs> ขอบอลใจใจ
บอก
<laughs>
พ่อใหญ่อันนี้
สูตร original
ตอนแรก
แต่แนวเพิ่นมักเด้อนี่
นู่น ฟังเสียงเขียดคุณยาย เขียดห้องกระทึกอยู่ครับ นี่คันจะแสบเบอร์กะเพราเนี่ยสุดยอด
มันเผ็ด
มันมีแม่นมาคิดแล้วละเพชร
มันก็ช่วยดีเนาะ ใส่กับมันพร้อม
สดน้ำก็แซ่บเด้อ เอาแม่แต่ละตอนตับมัน แม่เอาไปหมดละมั้ง
สี่เดียว ไปเล่นให้มันมา
มาแล้ว ได้ยินเสียงรถอยู่
เปื่อยดีเลย
มี10ให้15ได้ใส่นี่
แซ่บปะ
สุดเท่านั้น
กลมกล่อม หอม
มันนัว
เมนูนี่มันหอมเนาะหอมแบบ
แม่นเนาะ
หอมค่ะ
แล้วก็เฮามีได้ใช้เวลาถึง
แม่น
ซ้ำต้มแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตอนเฮาอึบเนี่ย
รวมแล้วใช้เวลาประมาณ 15นาทีหน่อยจำนะ
แต่มันเปื่อยดีเว้ย
เออแต่ว่าแม่นคือจั่งพ่อว่าอยู่เนาะมันเปื่อย
เพราะว่ารูปทรงของหม้อพอมันจะเฮ็ดให้มันเป็นแบบ
พอฟักเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะกลับมาก็ค้างหม้อ
ตอนคั่ว5นาทีแล้วก็ตอนปิดฝา10นาที
มานั่งดินสักพักนึง ได้เสิร์ฟผัก
ได้กินเฉย
มากินเปื่อยดีขนาดพี่น้อย
บัดนึ่งผันโดนกว่านี้เดะ
วันหนึ่งก็ใช้เวลาถึงจังหน่อย
เพราะว่านั่นมันใส่ไอระบบไออันนี้
มันสูง
เออผู้ใดอยากกินรวดเร็วอะให้ใช้สูตรนี้ค่ะรู้แล้ว
แม่งไม่มาตอมพี่น้อง
ตอนแรกบ่ค่อยหิวข้าวเดะเพราะว่ากินข้าวเที่ยงบ่าย 2แต่ว่าตอนนี้แซ่บ
หิวคักบ่ตอน
หิว <laughs> กินแล้วก็จะไปนอน
พอตื่นแต่เดึกบ่จ้า
<laughs> ย้านบ่ทันลงวัดตื่นแต่ตี 4:30
ปกติใส่ก็ถึงตื่นแต่ตี 4:30เดะ
เริ่มเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ นาฬิกาปลุกบ่ทันดังใส่ก็ตื่นแหม
เริ่มเฒ่าละ
ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวตักบาตรผู้เฒ่านะ
อืมมื้อเช้าก็ได้ไปใส่บาตร
เฮ็ดแบบนี้ก็มีได้เฮ็ดแจ่วจ้ำยะได้ครับพี่น้อง มันได้ความเผ็ดความโน่อยู่ในตัว
ใช่ว่าซุมแบบว่าคนที่มักแบบว่า กินเป็นกับแกล้มเนาะ
สายเหล้านี่
จะถูกใจ
นะมันเสิร์ฟมาจากเบรกของละครับเนาะ
วันนี้วันพระ
บอก
กินเหล้า
สุราเมรยะ
สุรามาเป็นระยะ
มันอิหยังติดค้างเม็ดข้าวติดค้างนั่น ค้างค้างออกแล้ว คือสิแซ่บคักเนาะ
ใช่ก็ต้องฟังให้มันดีเด้เป็นว่าไปแล้วนะ
บ่อย่ามา
สุรารินมาเป็นระยะระยะ
เอาลิ้นมาเป็นระยะคือตอนนั้นที่
มื้อนี้วันที่ยี่หยังก็ได้ 16บ่
ในชับประมาไปเลยตอนนั้นเพิ่นก็ว่าเธอกินพอประมาณ ไม่กินหลายเกินไป พอประมาณ
มื้อนี้ใส่รักษาศีลได้เดะ บ่ได้แต่ฆ่าสัตว์เพราะว่าใส่ฆ่ามดกับตบยุงไปแล้ว
เอาที่สบายใจไปแบบ ข่าวถามข่าวกันแซวๆจะไปหาหมอนั่นเป็นจั่งใด จะไปนวดเป็นจั่งใด
เออพอถึงวัยแม่มีแต่คนปวดขาปวดหลังอะ
ยินอยู่บ่นั่งอยู่ทางหลังอิหยัง
อืม
รุ่นเดียวกันหมด
ส่วนมากผู้หญิงเป็นหลายเลย
ลุงหนุ่มเป็นผู้ชาย
โรคปวดขานี่
เพราะว่า
ถ้ามองจากภาพรวมแล้ว
แม่นเพราะว่าเวลาผู้หญิงมีลูกแล้ว เหมือนกระดูกมันจะเสื่อมเร็วขึ้นอะ
นั่นมีลูกเด้อผู้ชาย
ดึงแคลเซียมไป
มีลูกแทนผู้หญิงผู้ชาย คือแต่อย่าหัวเนาะผู้ชายอุ้มท้อง
ลักษณะคือถ่ายทอดวิทยายุทธไปหาลูกประมาณนี้ป่ะ
เนี่ยเลย แม่ผู้เสียสละ
โอ้เอาท้าอยู่ครับพี่น้องอึบไก่ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ แรงนี้ครับมื้อนี้กินอึบไก่ครับพี่น้องแซ่บ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อครับมากินนำกันครับ